สวัสดีค่ะ พรพรแฟมิลี่พาทุกท่านมาทานอาหารมื้อกลางวันนะคะ ร้านอาหารอีสานค่ะ อยู่ตรงข้ามกับ Flower Park เขาใหญ่ ไปเดินชมดอกไม้เสร็จแล้วก็มาทานอาหารกลางวันค่ะ ชื่อร้านอาหารครัวภูมิสุขค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวาง ไปชมข้างในกันนะคะ ดูข้างในร้านกันนะคะ พรพรขออนุญาตเขาถ่ายรูปไก่ ย่างมาให้ชมด้วยค่ะ ไก่ย่างที่อยู่ในตู้ย่างเสร็จแล้วสีสวยน่ากินมากๆเลยค่ะ ก็เดินไป เก็บภาพที่หน้าเตา ขณะย่างไก่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาย่างด้วยถ่านแบบย่าง ไฟอ่อนๆ ดูน่ากินมากเลยค่ะ ไปหาโต๊ะนั่งแล้วก็ดูเมนูอาหารนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เมนูที่สั่งมาก็มีไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ แล้วก็ไก่ทอดให้น้องๆ ตามด้วยต้มยำไก่บ้านค่ะ เป็นส้มตำกุ้งสดนะคะ แล้วก็มีตับหวานค่ะ ตามด้วยลาบหมูนะคะ แล้วก็มีผัดหมี่โคราชค่ะ จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ